บัญชีคำภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ชุดที่ สามสิบเอ็ด คำนี้สะกดผิดนะคะ ให้นักเรียนแก้ไขตามรูปภาพได้เลยค่ะ ตะเลง ตะเบงมาน ตะไล ตีหน้าตาย ตุ๋น เตาผิง ท้องตรา ทันการ ทัศนศึกษา เท้า ทำเนียบ ทึกทัก นานาภาษา นายจ่า นุ่มนวล บ่อน้ำบาดาล บ้อง บั้นท้าย บ้านแตกสาแหรกขาด บุญบั้งไฟ เบ้า ปฐมกษัตริย์ หรือปฐมกษัตริย์ ปรปักษ์ ประชิด ปลงศพ ปลอบขวัญ ปลาชะโด ปะรำ ปากกาลูกลื่น ปิ่นธรณี ปูนบำเหน็จ แปรขบวน แปล้ ผดุง เพลี่ยงพล้ำ ไพรี ฟ้อ ฟาร์ม ภคินี ปากโป้ง มธุรพจน์ มหากาฬ มหากุศล มักคัก มันเทศ มืดฟ้ามัวดิน ไม่ลืมหูลืมตา ยุด เยง เยาะหยัน